สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังชวนมาดูกาวเครือขาวค่ะ ที่ในป่าเลยนะคะเขาขึ้นแบบธรรมชาติเลยค่ะ แต่ละต้นนี่คือต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็อายุหลายปีนะคะ ถ้าเข้าป่านี้ก็จะเห็นกาวเครือขาว กาวเครือเครือแดงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของเขาเยอะจริงๆค่ะ นี่คือเขาออกดอกเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็กำลังจะร่วงโรยนะคะ พี่อังก็เลยรีบมาถ่ายค่ะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ ไกลได้ถึงห้าเมตร หัวอยู่ใต้ดินค่ะ กลมนะคะ กลมแล้วก็มีหลายขนาดมากๆเลยค่ะ ถ้าอายุเยอะมากๆนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ อาจจะมีน้ำหนักถึง ยี่สิบ กิโลเลยนะคะ ทั้งเปลือกเนี่ย เปลือกเขาเวลา เอ่อ เวลาเราเอามีดปาดนะคะ จะมียางยางออกนะคะ ยางสีขาวๆ คล้ายๆน้ำนมค่ะ เนื้อในขาวนะคะ คล้ายๆมันแก้วเลยค่ะ เนื้อก็จะมีเส้นใยนะคะ มากมายเลยค่ะ เป็นยาลดเย็นนะคะ ใบเขาก็ประกอบด้วยขนนกมีใบย่อยรูปไข่ถึงสามใบค่ะ ดอกของเขานะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นช่อค่ะ แยกแตกแขนงกันนะคะ ดอกย่อยมีสีม่วงอมชมพูค่ะ รูปถั่วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นยวงๆออกมาอย่างนี้เลยนะคะ กลีบดอกคู่ เอ่อ ล่างนี้จะเป็นสีม่วงเข้มค่ะ ดอกออกเดือน เอ่อ มกราคมถึงเดือนมีนาคมนะคะ ผลของเขาก็มีนะคะ เป็นฝักรูปยาวนะคะ แบน แล้วก็มีขนสั้น มีเม็ดถึง สามถึงสี่เม็ดค่ะ อยู่ได้ในดินทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ชอบน้ำปานกลาง แต่ชอบแดดตลอดทั้งวันค่ะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะ ด้วยการใช้เมล็ดหรือว่า เอ่อ ปลูกหัวนะคะ เอาหัวเข้าไปปลูกค่ะ นี่ก็คือลำต้นของเขานะคะ เขาก็จะเลื้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ณจุดนั้นนะคะ เขาก็จะเลื้อยพันๆขึ้นไปเนี่ยค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่แต่ช่อของดอกเวลาเขาออกมาก็จะเป็นก้านสีเขียวค่ะ เขียวขี้ม้าเลยนะคะ ก็มีน้องมิ้นนะคะ น้องมิ้นมาเกาะเหมือนกันนะคะ แต่กลิ่นนะคะ ไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ อาจจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วเขาก็อยู่สูง พี่อังใช้ไม้นะคะ ไม้ยื่นขึ้นไปค่ะ ยังไม่มีโอกาสเข้าป่าเป็นจริงเป็นจังเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่มีเพื่อนไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าป่าพี่อังก็จะถ่ายต้นไม้ในป่านะคะ ซึ่งมันส่วนใหญ่อยู่ในป่า แล้วมันอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ให้ได้รู้จักกันนะคะ อยากให้เรียนรู้จักต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะ ที่เราไม่ได้เอามาปลูกหรือว่าซื้อมาปลูกจะดีมากๆเลยค่ะ หาเพื่อนอยู่ค่ะ ยังหาเพื่อนอยู่ สรรพคุณของเขาก็มีนะคะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องสรรพคุณของเขาค่ะ ออกดอกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดือนนี้ก็คือเดือนมีนานะคะ เขาก็จะออกดอกเยอะเลยค่ะ สรรพคุณของเขานะคะ รสเย็นนะคะ เบื่อเมาค่ะ บำรุงเนื้อหนัง เนื้อหนัง เอ่อ ให้ตึงๆนะคะ ตึงๆ คืออันเนี้ยสำคัญเลยค่ะ เวลาสมุนไพรที่เขาขายทั่วไปนะคะ เขาก็จะใส่กาวเครือขาวนี้ไปด้วยค่ะ บำรุงสุขภาพนะคะ และร่างกายค่ะ ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ อ่อนเพลียผอมแห้ง คนที่ผอมแห้งและอยากกินให้มันตุ้ย หมายถึงทางเหนือตุ้ยนี่คืออ้วนนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ เป็นอย่างอื่นนะจ๊ะ นอนไม่หลับนะคะ มีฮอร์โมน เอ่อ ขอโทษค่ะ มีฮอร์โมน <laughs> มีฮอร์โมนเพศหญิงสูงมากนะคะ แล้วก็ทา หรือว่าจะเราเอามาทาหรือมากินตรงเต้านมอะค่ะ มันจะทำให้ขยายตัวนะคะ ผมดกดำค่ะ เอ่อ แต่ว่าคนที่มีบุตรนะคะ เขาไม่ให้กินนะคะ ควรจะงดนะคะ สมุนไพรเกือบทุกตัวเลยนะคะ คนมีบุตรเนี่ย ควรจะงดก่อนนะคะ อาจจะทำให้แท้งได้ค่ะ ทำให้อวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็มดลูกนะคะ มีเลือดมาคั่งมากขึ้นด้วยค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศด้วยนั่นแหละค่ะ บำรุงโลหิตนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้พูดคร่าวๆนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ สมุนไพรแต่ละตัวต่อให้มีประโยชน์แค่ไหนนะคะ เราก็ต้องกินแบบระมัดระวังนะคะ ไม่ให้มากจนเกินไป บางทีเขารู้สรรพคุณแล้ว ก็จะกินใหญ่เลย อันนี้ไม่ได้นะคะ คนโบราณโบราณนะคะ ก็จะเอาไป เอ่อ เอาหัวนะคะ ไปแช่น้ำนมก่อนค่ะ แช่น้ำนมเสร็จแล้วเขาก็จะไปฝานฝานนะคะ หมายถึงล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็ไปแช่น้ำนมค่ะ แล้วก็ไปฝานฝานนะคะ แล้วก็ตากค่ะ
ถ้าออกมาใหม่ๆมันจะสีเขียว
ตากเสร็จก็เอาไว้กินนะคะ
จากนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาล จับเลยค่ะ มันจะได้ ดูชี้เลยค่ะ
แต่ของพี่อังนะคะ ถ้าได้หัวมานะคะ ก็จะฝานฝานเหมือนกันค่ะ ตากๆนะคะ แล้วก็บด แต่ก็ต้องแช่น้ำนมก่อนนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีฆ่าเชื้อ เอ่อ พี่อังไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ขออนุญาตขอโทษทีค่ะ ไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้นะคะ แช่น้ำนมแล้วก็ไปตากนะคะ แล้วก็เอามาบดบดนะคะ แล้วก็มาปั้นกับน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเราต้องไปลนไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เพื่อไล่น้ำมันออกนะคะ เพราะน้ำผึ้งเขาก็จะมีน้ำส่วนเกินนะคะ ไม่ว่าเราทำอะไรเราควรจะไป เอ่อ อุ่นให้เขาอ่อนๆก่อนนะคะ เราถึงค่อยมาทำนะคะ ปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ ขนาดก็ประมาณเท่าเม็ดพริกไทยนะคะ เม็ดพริกไทยแล้วเราก็กินแค่วันละเม็ดอย่างนี้นะคะ ก็ปลอดภัยได้ค่ะ ไม่ต้องไปกินเยอะนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาในป่านะคะ ในป่ามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งรางจืดนะคะ รางจืด แล้วก็กาวเครือแดง กาวเครือขาว แล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะ จะออกตามฤดูกาลค่ะ <coughs> ขอ ขอโทษค่ะ เสียงแหบนะคะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พี่อังขอให้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรง แล้วก็มีตังค์ใช้กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้พี่อังก็พามารู้จักกาวเครือขาวค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่น่าจะหลายคนรู้จักนะคะ แต่อาจจะไม่เคยเห็นต้นนะคะ เพราะว่าเวลาซื้อสมุนไพรอะไรเขาก็จะมีตัวนี้ ผสมไปนิดนึงเป็นชิ้นบางๆขาวๆนะคะ เคยเห็นกันไหมคะ นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้กาวเครือขาวกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จะขุดดีไหมนะ จะขุดดีไม่ขุดดีนะ จะเอาหัวดีไหมนะ